ชาร์ตเพลง นิว ที วี กันบ้าง เพลงไหนที่กำลังฮอตฮิตติดชาร์ตไปติดตามกันเลยค่ะ
ปีใหม่แล้ววงการเพลงยังคงดุเดือด มาดูกันว่าสัปดาห์นี้เพลงไหนจะฮิตติดชาร์ต โดยการรวบรวมข้อมูลจาก เก้าสิบสี่ อี เอฟ เอ็ม Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า และ หนึ่งร้อยสามจุดห้า เอฟ เอ็ม วัน เพลงไหนติดอันดับท็อป สิบ จะใช่เพลงที่อยู่ในใจคุณหรือเปล่าไปดูพร้อมๆกันเลย เริ่มต้นเพลงฮอตฮิตติดชาร์ตในอันดับที่ สิบ กับเพลงปล่อยจากศิลปินป๊อปปองกูล อันดับที่ เก้า เพลงทั้งที่ผิดก็ยังรักจาก เอ บี Normal
ทั้งที่ผิดก็ยังรอไม่เข้าใจ
อันดับที่ แปด เพลงจะบอกเธอว่ารักจากศิลปินพากินสัน
จะบอกเธอว่ารักหมดไปทั้งหัวใจ เธอ
อันดับที่ เจ็ด เพลงรักเศร้าๆของน้ำชาชีรณัฐซิงเกิลใหม่ล่าสุดกับยิ่งรักยิ่งเหงา
ยิ่งรักก็ยิ่งเหงา ยิ่งคบกันยิ่งเหนื่อย
ต่อกันที่อันดับที่ หก สถานีดวงจันทร์ของวัชราวลี
ฉันคิดว่าคนดีเธอเราได้ลองรู้จัก
อันดับที่ ห้า ยังคงไม่ไปไหนสำหรับหนุ่มหน้าใสอย่างคชานนทนันท์กับเพลงถ้ารู้ก็คงไม่บอก
ต้องมาเสียเธอเพราะคำเดียวฉัน
และอันดับ สี่ เพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของสาวมั่น รู้ทั้งรู้ของดาเอนโดฟิน
รู้ทั้งรู้จบไปแล้ว รู้ทั้ง
อันดับที่ สาม เพลงฟังสบายๆจากผู้ชายอารมณ์ดีแค่เป็นเธอตู่ภพธร
ว่าเธอทั้งสวยและทั้งดูดีโดยไม่ต้องเสริมอะไรก็เซ็ก
อันดับที่ สอง ตกเป็นของหนุ่มมั่นผลงานเพลงดาวอังคารจากว่านธนกฤษ
เพิ่งจะรู้ว่ามีนางฟ้าที่อยู่ในที่เธอ
และอันดับที่หนึ่งประจำสัปดาห์นี้เพลงอยู่ตรงนี้นานกว่านี้จากเกสโนวา
แต่อยู่ตรงนี้นานกว่านี้จะได้ไหม
และนี่ก็คือทั้งหมดของเพลงฮอตฮิตติดชาร์ตในสัปดาห์นี้ส่วนสัปดาห์หน้าเพลงไหนจะยังคงอยู่เพลงไหนจะร่วงหรือเพลงไหนจะไต่ขึ้นอันดับกันบ้างติดตามกับชาร์ตเพลงฮอตนิวทีวีครับ